ความคืบหน้าดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ วันนี้ สิบเอ็ด กันยายน หกเจ็ด กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเปราะบาง นั่นก็คือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และผู้พิการจำนวน สิบสี่ล้านห้าแสนคน จะได้ในรูปแบบของเงินสด โดยเงินจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของท่านที่ผูกพร้อมเพย์เอาไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วท่านไม่ต้องทำการลงทะเบียนนะครับ คาดว่าเงินจะโอนมาให้กับท่านในวันที่ ยี่สิบ กันยายน หกเจ็ด นี้ สามารถถอนเป็นเงินสด ซื้ออะไรก็ได้ ซื้อของที่ไหนก็ได้ จ่ายค่าอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านไม่ใช่ผู้พิการ ต้องทำการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ภายในวันที่ สิบห้า กันยายน หกเจ็ด นี้นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้พอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย จะประกาศผลในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกเจ็ด ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเหมือนกัน ถ้าเกิดท่านได้สิทธิ์ เงินที่ท่านจะได้จะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรก ห้าพัน บาท ภายในสิ้นปี หกเจ็ด และส่วนที่สองก็คือ ห้าพัน บาท ในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีมือถือแล้วจะลงทะเบียนทำอย่างไร ล่าสุดคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังบอกนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน รัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ โดยสามารถลงทะเบียนผ่านสถาบันการเงินของรัฐซึ่งประกอบไปด้วย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส และธนาคารอาคารสงเคราะห์ ย้ำนะครับ สาม ธนาคารรัฐ ออมสิน ธกส ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ทุกสาขาทั่วประเทศ รวม สองพันห้าร้อย สาขาโดยผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ท่านต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนของท่านเอาไว้ เป็นหลักฐานอย่างเดียวในการลงทะเบียนครับ แต่เชื่อได้ว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยน่าจะมีน้อยครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งของกลุ่มนี้ถือได้ว่าเป็นกลุ่มเปราะบางที่อาจจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรืออาจจะเป็นผู้พิการแล้วอยู่ในเฟสแรกที่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วครับ ด้านนายกแพทองธารก็บอกต่อนะครับ นโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทที่รัฐบาลดำเนินการนั้น อาจจะมีความแตกต่างจากช่วงที่หาเสียงเอาไว้ เพราะเมื่อเป็นรัฐบาลและลงมือทำแล้ว จะมีเรื่องของระบบที่ต้องใช้เวลานานแล้วก็ต้องรอ แต่เศรษฐกิจของประเทศรอไม่ได้และประชาชนรอไม่ไหวครับ ดังนั้นจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้กับประชาชนก่อน ซึ่งเรื่องนี้คุณพิชัยรัฐมนตรีคลังจะทำหน้าที่ชี้แจงช่วงแถลงนโยบายต่อรัฐสภาครับ แล้วคุณแพทองธารบอกด้วย เป้าหมายของเราในการทำดิจิทัลวอลเล็ตคือการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบ แล้วกระตุ้นไม่พอยังต้องปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจในแบบดิจิทัลด้วย ซึ่งมันมาช้ากว่า ดังนั้นเศรษฐกิจก็ต้องกระตุ้นไปก่อน แต่เราไม่ได้มีนโยบายเดียว ยังมีอีกหลายๆนโยบายที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ แต่อันนี้เป็นอันหลักเร่งด่วนเห็นผลทันที ดังนั้นจึงอยากจะรีบทำก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำนะครับ สำหรับผู้ที่จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้นแบ่งเป็นสามส่วน กลุ่มเปราะบาง คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับผู้พิการได้ก่อนใครเพื่อน ในช่วง ยี่สิบ กันยายน หกเจ็ด นี้ ถัดมาก็คือผู้ที่มีสมาร์ทโฟนลงผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ภายในวันที่ สิบห้า กันยายน หกเจ็ด แล้วก็รอตรวจสอบผลช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกเจ็ด กลุ่มที่ไม่ได้มีสมาร์ทโฟนลงทะเบียนได้ตั้งแต่ สิบหก กันยายน หกเจ็ด จนถึง สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด ผ่านธนาคารออมสิน ธอส แล้วก็ธกส ครับ